Narai defeat Nontok, and we have the story to tell you before you saw our performance.
โอ้อันนี้ก็เป็น ผ้าเลยอ่ะ
About the Nontok.
เนี่ยค่ะ
Nontok was once a humble servant in the heaven of Mount Kailash.
อันนี้เขาเรียกอะไรอะคะกี่ปะคะ ใช่ กี่ไหมคะ
However, he was the characterly
กี่ อันนี้พี่ทำเป็นอะไรอะคะ
bully and mistreated, which
อันนี้สารเป็นอะไรอะคะ
อ๋อ
filled his heart with
ผ้าสิ้น
ทอผ้า
anger and
ทอผ้า
สิ้น
resentment.
หรือว่าเป็นผ้าสบาย
Then
ก็ได้
he asked for Lord Shiva to turn his finger into a diamond that could kill anyone it point at.
เป็นผ้า สบายก็ได้ โอ้อัน นี้ ละเอียดประณีตมากเลย นี่ค่ะก็เป็นผ้า
And Nontok used the power destroying many gods and
และอันนี้ เขาเรียกกี่เหมือนกันปะ คะ
ใช่ค่ะ อันนั้นเรียกว่ากี่ตีนสิ้นหรือ
causing the great turmoil
อันนี้
ว่าเชิงสิ้น
throughout the heaven.
อ๋อ อันนี้เขาเรียกกี่ ตีนสิ้นหรือเชิงสิ้น
And Lord Shiva saw this situation and then she commanded Lord Narai to descend and put an end to the Totsakan.
ถ้าคน ยังไม่เคยเห็นนะคะ ดูดิ ว่าเขาละเอียดเนาะนั่งทำ นานไหมคะกว่าจะเสร็จแต่ละชิ้นงาน
Lord Narai disguised himself as a celestial maiden to
นาน โอ้ฝึกความอดทนนะคะ แล้วก็เก่งแล้วก็ประณีตด้วยดูสิ
lure Nontok and captivating him and drawing him into the pursuit.
แล้วก็อันนี้เขาจะ ใช้เท้านะคะนี่
During the chase, Nontok was tricked into pointing his deadly diamond finger back at himself and then causing him to stumble, fall and meet
ค่ะ นี่แล้วเขาจะเป็นตัวอย่างเงี้ยไม้ไผ่ทำอย่างนี้ ส่วนมากทำ อย่างนี้เขาจะอยู่จังหวัด อะไรอะคะ คนจังหวัดอะไรเขา ถึงจะ
ก็
มี
his own demise.
ไทย ทรงดำส่วนใหญ่เขาก็จะทำ
And before
มีอ๋อไทย
กัน
his final breath,
ทรงดำเนี่ยค่ะเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นลายไม้ไผ่
Nontok accused the Lord Narai of using deception against him, and the Lord Narai granted him a rebirth to be born again with 10 faces and 20 arms as Totsakan.
ดีเนาะถักทอ เอง เป็นเนาะ สวยด้วยประณีตด้วย
And the mighty Demon King,
นี่ค่ะเขาจะ
Lord Narai himself will rebirth as
ส่วนตัว นั้นก็กี่เหมือนกันแต่เป็น
Phra
กี่เหมือนกัน
กี่ใหญ่นะคะ
so that the same battle would continue in the great epic of the Ramakien Thong.
นี่ค่ะของไทย อันนี้เรียกไทยทรง ดำใช่ไหมคะ ไทยทรงดำไทยทรง ดำนี่คืออยู่ทางภาคไหนอยู่จังหวัด
I think everyone
อะไรอะคะโซน
has would like to saw our crown, right? Yes. แน่นอนค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะดิฉันเชื่อว่าตอนนี้ทุกท่านคง
วาวประวัติไทยทรงดำ
ไทยทรงดำประวัติเป็นยังไงอะ
พร้อมแล้วค่ะที่จะสัมผัสกับศิลปะการแสดงอันวิจิตรตระการตาถ่ายทอดผ่านท่วงท่าที่งดงาม
อยู่ทางโซนไหนอะคะโซนเหนือเหรอ เหนือ นี่ค่ะ
อารมณ์ที่หนักแน่นและขนบประเพณีโขนไทยอันทรงคุณค่าค่ะเพราะฉะนั้นขอ
สวย ทอเองอะมีทอขายไหมอะสวยจัง